สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องของเซลตุ้ย 100%นะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเซลตุ้ย 100%นะครับทรงโจรนิดหนึ่งวันนี้ยังไม่ได้ไปตัดผมเลยนะครับว่าถ้าลูกค้าคนไหนมาจองรถคันนี้เดี๋ยวเซลตุ้ยไปตัดผมโกนหนวดเลย <laughs> นะครับนี่วันนี้เราเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับเนี่ยจะเป็นเนี่ยเห็นกุญแจไหม นะครับทายหน่อยครับว่าเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับกุญแจรุ่นนี้นะครับมีปุ่มกดแบบนี้มีปุ่มกดสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับทายกันเข้ามานะครับว่ารถคันที่เซลตุ้ยจะพาไปดูเนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับลองทายเข้ามาดูนะครับราคาอยู่ที่ 1,224,000 บาทครับลองทายกันมาเข้าดูนะครับว่ารถที่เซลตุ้ย 100% จะพาไปดูเนี่ยนะครับจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ เป็นอย่างไรนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube ของเซลตุ้ยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเซลตุ้ย 100% คิงยนต์สาขาพิมายนะครับเข้าไปทักทายนะครับสอบถามฝากกดไลค์กดหัวใจกันให้หน่อยนะครับหรือว่าใครที่สนใจนะครับจะ โทรมาเล่นกับเซลตุ้ยก็ได้ครับเบอร์โทร 0945363330 นะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับ มีเบอร์เดียวสำหรับเซลตุ้ยครับมีเบอร์เดียวครับเบอร์อื่นถ้าใครโทรไปหาไม่ใช่นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรไปดูกันเลย แถมนี่ให้เห็นแค่ช่วงล่างก่อนนะครับตอนนี้ลูกค้ารู้ไหมว่าเป็นรุ่นอะไรครับนี่เห็นแค่ช่วงล่างก่อน ครับแค่ช่วงล่างเห็นแค่ล้อก่อนดูแค่ล้อ ใครทายถูกบ้างเอ่ยนะครับว่าเป็นล้อรุ่นไหนนะครับเป็นล้อรุ่นไหนลองทายดูอ่ะแล้วก็กุญแจแบบนี้ เดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาดูเลยนะครับตอนนี้นะครับรถคันนี้นะครับผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับเป็นในรุ่นส่วนของ 4x4 V-Cross นะครับ 4x4 นะครับก็จะเป็นรถสายลุยอีก1คันนะครับก็จะเป็นในรุ่นของตัวท็อปที่สุดของรุ่นเลยนะครับจะเป็นในรุ่นของเกรดตัว M นะครับสีขาวมุกด้วยนะครับก็คือตัวนี้ราคาจะแพงที่สุดแล้วในรุ่นของ V-Cross นะครับตอนนี้มาครบมาพบกับเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยกุญแจที่มาแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่มีไตสุด้านหลัง มีไตสุนะครับแบบนี้เลย เห็นไหมนะครับแล้วก็มีปุ่มล็อกรถนะครับปลดล็อกรถแล้วอีกหนึ่งปุ่มสามารถสตาร์ทเครื่องนอกรถได้ตัวนี้นะครับมีการสตาร์ทเครื่องนอกรถได้นะครับเวลาที่รถนะครับของลูกค้าจอดอยู่กลางแดดนะครับแล้วมันร้อนนะครับเราสามารถสตาร์ทเครื่องทำอุณหภูมิความเย็นไว้รอเราพอเราไปเปิดขึ้นรถรถมันจะไม่ร้อนภายในนะครับตัวนี้ช่วยถนอมพวกเบาะหนังภายในรถได้ด้วยนะครับแล้วกระจกบานหน้านะครับมีระบบป้องกันแสง UV นะครับทำให้ภายในห้องโดยสารไม่มีความร้อนเยอะมากกว่าปกติเลยนะครับตัวนี้แล้วเบาะนะครับในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะคูแม็กนะครับแล้วยังเป็นส่วนของเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับช่วยลดความร้อนของเบาะนะครับโอ้โห นี่แค่เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าดีกว่านะครับด้านหน้าส่วนของกระจังหน้าแล้วก็ตาไฟนะครับจะเป็นคล้ายๆกับในรุ่นของตัวยกสูงนะครับแต่ความพิเศษกระจังหน้าจะคนละสีกว่าพวกรุ่น Highlander ปกตินะครับตัวนี้นะครับแล้วสีเห็นไหมนี่สีแบบจะเป็นรมดำออกทองทองแบบนี้เป็น no black แบบนี้เลยงามๆแบบนี้นะครับอีซูชุบโครเมียมนะครับรวมไปถึงนะครับด้านข้างก็จะมีส่วนของ Kevlar หุ้มนะครับแล้วถ้าเป็นในรุ่นส่วนของ V-Cross นะครับจะมีส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าเห็นไหมครับตัวนี้นะครับมีสเกิร์ตด้านหน้าตัดเป็นสีบรอนซ์ดำแบบนี้แจ่มๆนะครับแล้วก็ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นในส่วนของหลอดไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอก เห็นไหมเห็นไหมทำไมไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ยครับจะเป็นไฟตัดหมอกในรุ่นของหลอด LED เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอา แล้วก็ในรุ่นของตัวท็อปตัวนี้นะครับยังมีระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับซึ่งด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุด นะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ1 2 3 4 ตัวนี้ช่วยให้เราเวลาที่เราขับเวลาที่เรามองไม่เห็นด้านหน้าเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่วยแจ้งเตือนนะครับก่อนชนให้เรานะครับเวลาที่เราขับมันจะมีขับไปด้านหน้าจะชนสิ่งของตัวนี้มันจะแจ้งเตือนของเราเลยแหละนะครับ แล้วก็ส่วนของ V-Cross นะครับหลายคนหลายท่านถามว่าถ้าเป็นในรถ4ประตูนะครับอยากจะได้คิ้วซุ้มล้อแบบนี้มีขายไหมคือในศูนย์นะไม่มีขายนะครับที่จะใส่ก็คือจะเป็นของข้างนอกหมดเลยนะครับแต่หลายคนถามเอาไม่มีขายแล้วเวลาถ้ารถเกิดปัญหาเฉี่ยวชนจะใช้ตัวไหนเปลี่ยนนะครับอะไหล่ชิ้นนี้ก็จะสามารถเบิกได้เฉพาะที่เราจะ ใส่นะครับแต่ถามว่า แต่ผมว่ามันมีขายนะแต่ผมยังไม่เคยถามเอางี้ดีกว่านะครับผมยังไม่เคยถามเลย นะครับแต่มาผมถามแล้วเขาบอกมันแพงแพงจริงนะครับบางคนก็ใส่ตัวข้างนอกนะครับแต่ถ้าในร้านนั้นแพงนะครับเบิกศูนย์แพงแต่คุณภาพบอกเลยดีนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนของล้อดีกว่าล้อรถนะครับตัวนี้นะครับล้อจะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับเป็น นี่เลยสีดำแบบนี้ก้านเป็นแฉกๆคล้ายๆตัว Y นะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด6ก้านนะครับน็อตก็จะเป็นส่วนของน็อตชุบโครเมียมจากโรงงานนะครับระบบปั๊มจะเป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ยางนะครับเป็นขอบ18นะครับยางเป็นยาง Bridgestone จากโรงงานนะครับมีงานรับประกันให้นะครับปีผลิต 2023 ชัดๆนะครับผมแล้วก็ขนาดยางนะครับตัวนี้นะครับขนาดยางเป็น 265 60นะครับขอบ18ลายยางนี่เหลือล้นครับวิ่งแบบไม่มีดังเลยนะครับตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากใส่เป็นออฟโรดล้อก็จะยื่นออกมานิดหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ซุ้มล้อจะโป่งออกมานะครับก็จะทำมาเผื่อสำหรับลูกค้าคนไหนที่ว่าจะไปใส่แม็กขอบใหญ่หรือขอบเล็กแต่ยางโตเป็นแบบออฟโรดนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาดูภายในด้วยนะครับกระจกนะครับอันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนของการปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับ มีที่ฉีดน้ำอยู่ตรงหัวตรงนี้แล้วนะครับแทบจะมองไม่เห็นเวลาที่เราฉีดน้ำนะครับสัญลักษณ์ส่วนของ V-Cross ตัวนี้มีขายถ้าท่านใดอยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระจกจะคนละสีกับตัวรถเนาะถ้าเป็นในรุ่นของ V-Cross ตัวนี้จะเป็นสีดำบอลอันนี้เป็นสีขาวมุก ผมเปิดให้ดู เปิดเข้ามาแล้วจะแบบ ชอบ โอ้โหภายใน โอ้โหแบบ เปิดมาแบบอารมณ์เหมือนอยู่ในห้องชมภาพยนตร์อะไรสักอย่างแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหดูห้องเนี่ยครับก็คือพรุ่งนี้จะส่งมอบเนี่ยก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมันจะดูแบบหรูหราแล้วก็แบบว่ามีมิติเหมือนเราอยู่ในห้องที่ภาพยนตร์ที่จะไปชมหนังก็คือเพราะว่าหนึ่งด้วยรุ่นของ V-Cross นะครับหลังคาด้านบนจะเป็นพื้นผนังจะเป็นสีดำนะครับแล้วภายในรถทั้งหมดน่ะจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นสีดำจะมีส่วนของเบาะตรงนี้นะครับผนังด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วเบาะจะตัดเป็น two-tone นะครับรวมไปจนถึงภายในรถนะครับจะตัดเป็น two-tone นะครับได้จะเดินเป็นสีน้ำตาลทองนี่เดี๋ยวผมให้ดูที่เบาะเลยนะครับเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะ Coolmax อย่างดีนะครับระบายความร้อนได้เยี่ยมมากนะครับแล้วก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับโอบกอดนะครับกระชับเวลาที่เราขับไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลเวลารถมีการตกหลุมหรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวา ขอบตัวนี้จะช่วยกระชับลูกค้าให้มั่นใจยิ่งขึ้นแล้วก็สะดวกสบายนะครับรวมไปจนถึงเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ระดับนะครับโอ้โห ความใช้การใช้นี่คุ้มเลยนะครับบางทีนะผมบอกเลยเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยดีมากนะครับสำหรับบางคนขาสั้นขายาวสูงต่ำนะครับแต่ถ้าเป็นเบาะธรรมดามันจะปรับได้ตามล็อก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 เนาะขึ้นก็เป็นล็อกปรับไปหน้าก็เป็นล็อกแต่ถ้าไฟฟ้านะครับมันสามารถปรับได้นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่างเงี้ยมันจะดีกว่านะครับเห็นฟิล์มที่ติดมามืดๆแบบนี้นะครับก็คือติดฟิล์มส่วนของ Hi-Cruise Ceramic นะครับตัวนี้โอ้โหนะครับเกียร์ออโต้ด้วย เนี่ยครับระบบแอร์แยกซ้ายขวานะครับแล้วหน้าจอเนี่ยจะเป็นส่วนของ9นิ้วนะครับแล้วพวงมาลัยนี่แบบนิ่มๆถนัดมือเลยนะครับด้วยฟังก์ชันนะครับควบคุมปุ่มควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายปุ่มควบคุมเกี่ยวกับ เนี่ยครับด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ส่วนของด้านขวานะครับก็จะเป็นกลุ่มควบคุมเกี่ยวกับการใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกคันเร่งนะครับหรือว่าการตั้งส่วนของ ระบบเบรกอัตโนมัติต่างๆนะครับตัวนี้มีระบบเบรกอัตโนมัติมาให้แล้วนะครับระบบเซ็นเซอร์นะครับรวมถึงระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนที่กระจกมองด้านข้างตัวนี้นะครับมีเยอะเลยอุปกรณ์ที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น diff lock ต่างๆนะครับ4ล้อเร็ว4ล้อช้านะครับ2ล้อเร็วอย่างเงี้ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้นะครับผมบอกเลยราคานี้คุ้มมากนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลัง นะครับด้านหลังนี่ดูนะครับเนี่ยครับดูอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับจะเป็นสีน้ำตาลทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังหมดเลยนะครับนิ่มๆนะครับเดินได้สีน้ำตาลทองเลยนะครับ เห็นไหมนะครับแล้วรวมไปถึงในรุ่นของตัว V-Cross ตัวนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับด้านหลังก็จะมีส่วนของที่ชาร์จแบตมาให้แล้วก็รวมไปถึงแอร์ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ มันหรูหราขนาดไหนนะครับดูครับนั่งด้านหลังนะมองไปด้านหน้าเหมือนอารมณ์อยู่ในรถสปอร์ตยังไงอย่างนั้น <laughs> นะครับรวมถึงกระจกด้านหลังก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยมีระบบไล่ฝ้ากันหมอกกัน อากาศเรียบร้อยเลยครับนี่นะครับแล้วในรุ่นของ Isuzu นะครับอีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือจะเป็นส่วนของ roll bar ด้านบนนะครับถ้าเป็นในรุ่นของ V-Cross นะครับถึงจะมีตัวนี้หลายๆท่านชอบซื้อมาติดกันเยอะเลยเพราะว่าจะทำให้เหมือน V-Cross พอมันสวยนะครับแล้วก็ roll bar ตรงกระบะตรงนี้นะครับเห็นไหมก็จะมี2ข้างเลยรวมไปจนถึงกระบะนะครับในรุ่นของ V-Cross นะครับกระบะจะได้เป็นยี่ห้อของ D-Max นะครับซึ่งติดมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับรวมถึงไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อยนะครับขนาดด้านหลังนะครับรอบล้อนะครับเท่ากับตัวด้านหน้านะครับ4ล้อเนี่ยนะครับก็คือขนาดเท่ากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของยาง265 60นะครับสามารถเปลี่ยนสลับยางกันได้เลยทั้ง4ล้อนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลัง นี่เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ของ V-Cross ตัว M เห็นไหมนี่ นะครับ ก็คือท็อปสุดของรุ่นแล้วแหละนะครับเพราะว่าตัว M เขายังใส่หมวกทองให้เลยนี่ก็คือท็อปสุดใส่มงกุฎให้เลยนะครับเป็นท็อปสุดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังก็จะมี4จุดรอบคันเหมือนกันนะครับก็จะมี4จุดด้านหลังเห็นไหม มี1นะครับ2 3 4นะครับเวลาที่เราถอยเรามองไม่เห็นหรือว่ามีเด็กมีสิ่งของอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับมันจะแจ้งเตือนให้เราหมดเลยนะครับแม้กระทั่งมีอะไรผ่านมันแจ้งเตือนหมดเลยนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มีการแม่นยำมากนะครับแล้วเราผมพาไปดูด้านหน้านะครับจะมีส่วนของ นี่เห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรตาสองอันเนี่ยเขาบอกเรดาร์นี่นะครับจะเป็นเรดาร์จับนะครับเวลาที่ รถจับแล้วก็สามารถเบรกอัตโนมัติได้นะครับหลายๆตัวนะครับที่จะใช้หรือว่าระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนแล้วก็อีกหลายๆระบบที่นำมาใช้เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าที่ใช้รถนะครับแล้วก็เพื่อความสะดวกสบายและแม่นยำนะครับก็นี่คือคร่าวๆสำหรับรถในรุ่นของ V-Cross นะครับ 4x4 นะครับลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากได้หรืออยากสอบถามวิธีการใช้ระบบไหนนะครับหรืออยากมาทดลองขับโทรหาผมได้นะครับ 0945363330 นะครับก็จะเป็นส่วนของเซลล์ตุ้ย 100% นะครับคิงยนต์สาขาพิมายนะครับประจำอยู่ที่อีซูซุพิมายนะครับผมก็เยื้องๆกับโลตัสเยื้องๆกับหน้าอำเภอนะครับตรงนี้มาใกล้ๆเห็นง่ายๆเลยนี่ครับถนนด้านหน้าด้านนู้นจะเป็นอำเภอนะครับ ด้านนู้นจะเป็นป้ายส่วนของโลตัสไกลๆเห็นไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับเซลล์ตุ้ยก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ